สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับ หรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่ เพจ Facebook นะครับ ให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพามาชมนะฮะรถน่าสะสมสักหนึ่งคันนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบรถยุค 90 แต่ต้องเป็นสภาพที่ดีนะครับไม่ใช่รถสภาพที่ผุพังแล้วมาปั้นนะฮะอันนี้คือพื้นฐานรถไม่มีผุสักชิ้นนะครับนะฮะภายในสมบูรณ์แบบเครื่องยนต์สมบูรณ์แบบนะครับนะฮะเป็นรถปี 2536 นะฮะเครื่องยนต์เป็น 2.5 เครื่องเดิมโรงงานนะครับคันนี้ก็ได้ power แท้จากโรงงานด้วยนะครับส่วนสภาพรถเป็นอย่างไรของตกแต่งมีอะไรบ้างที่ผมทำไปบ้างนะครับ ราคาน่าซื้อไหมนะฮะต้องมาดูที่สภาพนะครับว่านะฮะเหมาะสมกับราคาหรือเปล่าหรือเราจะหารถมาปั้นมันจะตกราคาไปประมาณเท่าไหร่นะครับแต่ต้องเป็นรถที่สวยนะครับอย่าไปเปรียบเทียบกับรถที่ผุๆพังๆนะฮะถ้าผุๆพังๆแล้วมาปั้นยังไงก็เก็บได้ไม่นานสักพักก็จะมีสีปูดสนิมขึ้นนะครับผมนะฮะคันนี้ได้ power แท้โรงงานนะครับสีสันนะครับผมเก็บรอบคันเดิมๆมีซีดมีเคยโป๊บ้างแต่ไม่มีผุนะครับชายกระบะจุดต่อเขาไม่มีผุนะครับส่วนมากมิตซูนะครับ L200 จะมีผุตรงนี้นะครับนะฮะอันนี้ไม่ผุนะครับเดิมๆโรงงานภายในนะครับภายในเขาค่อนข้างสวยมากนะฮะอันนี้แผงประตูเดิมๆโรงงานนะครับคอนโซลสวยอันนี้เราใช้งานผมใช้งานบ่อยมากนะฮะวิ่งซื้อของนะฮะเข้าร้านนะฮะวิ่งซื้อของเข้าร้าน เกือบทุกอาทิตย์นะครับก็ไปกับขอนแก่นอยู่ประมาณไปกับ อยู่ประมาณ100นิดๆนะครับผมนะฮะนี่ครับคอนโซลสวยไม่มีแตกหักไม่มีฉีกขาดนะฮะอันนี้คือรถตอนเดียวนะครับไม่ใช่รถแคปนี่คือตอนเดียวที่สภาพคอนโซลสวยมากตั้งแต่เจอมานะครับนะฮะรถทางบ้านผมจริงแถวขอนแก่นสารคามนะครับจะไม่ค่อยเจอส่วนมากก็คือใช้ผุพังกันไปแล้วนะครับแต่คันนี้คือเก็บสภาพดีมากพื้นกระบะสวยเนี่ยสีเดิมนะครับผมแต่จะมีพรมนะครับที่ มันก็จะตามสภาพตามอายุปีก็คือมันจะย่นมันเป็นหนังนะครับก็จะมียุบตัวบ้างนะครับเราไปดึงหนังพรมใหม่ก็ได้หรืออยากให้ผมแถมให้ก็ได้นะครับเดี๋ยวดึงให้เขาเย็บปูให้ใหม่ เบาะเดิมนะครับผมนะฮะอาจจะมี เคยเย็บพื้นมันมานะครับแต่ด้านหลังคือเบาะเดิมโรงงานนะครับ นะฮะ นี่ครับด้านหลังนี่อันนี้จะเป็นของลูกนะครับผมนะฮะพื้นไม่มีผุนะครับพวกนี้คือเป็นเศษที่เป็นนี่ครับเศษด้านหลังของเขาจะหมดสภาพนี่พวกนี้นะครับก็จะเป็นขาวๆด้านล่าง นะฮะ นี่ครับพื้นเดิมๆโรงงานนะครับไม่มีเจาะนะครับแล้วไม่มีผุด้วยนะฮะ หลังคาฝ้าสวยนะครับไม่มียุบตัวไม่มีฉีกขาดหลังคาไม่มีน้ำรั่วซึมนะครับ นะฮะคันนี้คอนโซลสวยปุ่มแอร์ใช้งานได้ปกติเกียร์แน่นทุกเกียร์ไม่มีปัญหานะครับความเดิมรถเดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีผุชายร่องน้ำไม่มีผุนะครับมาสังเกตดีๆได้เลยนะครับผมนะเห็นไหมฮะอาร์คเดิมทุกเม็ดนะครับ นี่ครับอาร์คเดิมๆเห็นไหมฮะสังเกตไม่ต้องแกะก็ได้นะครับผม ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับถือว่าสมบูรณ์เกือบ 100% นะครับนะฮะ นี่ครับล้อยางนะครับผมใส่เป็นชุดใหม่เป็นขอบ18นะครับนะฮะลายนี้ผมไม่รู้ชื่อมันนะครับไม่รู้ว่าเขาเรียกชื่อตามนี้หรือเปล่านะครับเป็นล้อใหม่นะครับทั้งชุดนะครับคันนี้เป็นขอบ18ล้อจะอยู่ความกว้างอยู่ 8.5 นะครับออฟเซ็ตจะอยู่ประมาณ 35 นะฮะส่วนยางเป็นยางใหม่นะครับแต่มันเป็นยางค้างสต็อกของ เลนโซ่นะครับคันนี้ยางเป็นของเลนโซ่นะครับผมนะฮะ เลนโซไทนะครับเลนโซ่ไทนะครับ ยางจะเป็นปีสัปดาห์ที่46ปี24ก็คือปลายปีมันจะผลิตมาปลายปีนะครับปลายปีก็สัปดาห์ที่46นะฮะต้องไปคำนวณดูว่ามันตกเดือนอะไรนะครับที่ผลิตออกมาแล้วปีนี้เป็น25นะครับก็อาจจะเป็นปีเก่านิดนึงแต่เป็นยางใหม่นะครับแต่จริงๆนะฮะมันก็เป็นธรรมดา ยางที่ช่วงผลิตปลายปีนะครับก็จะมาได้ขายประมาณต้นปีนะครับก็เป็นเรื่องธรรมดานี่เป็นยางใหม่นะครับดอกยางเต็มร้อยยังวิ่งไม่ถึง ผมเพิ่งใส่เมื่ออาทิตย์นี้เองนะครับผมนะฮะวิ่งยังไม่ถึง200โลเลยนะครับผมนะฮะกันชนหน้าก็นี่ครับ ไม่ชอบสีนี้ให้ผมเปลี่ยนทำให้ก็ได้เป็นสีเดิมหรือว่าเป็นสีเทาหรือจะเป็นสีอื่นๆบอกมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดการให้ชายล่างก็จะเป็น ทำลิ้นมาอันนี้ใส่ของดราก้อนมานะครับก็จะดูเตี้ย ดูสวยกว่าเดิมนิดนึงมีไฟหลีด้วยนะครับ นะฮะคันนี้ยางใหม่4เส้นล้อใหม่นะครับมีสติกเกอร์คาดข้างให้ไม่ได้ล้างนะครับก็นี่ฮะเป็นคราบน้ำอยู่ถ้าล้างจะเงานะครับเมื่อวานวิ่งมาซื้อของมาก็มาเจอฝนนะครับผมนะฮะก็รีวิวแบบเรียวๆนะครับผมนะฮะได้ยางใหม่ได้ล้อใหม่นะครับภายในนี่ครับสมบูรณ์แบบใช้งานได้ทั้งหมดพวงมาลัยเดิมมีนะครับแต่ของเขาจะเป็น2ก้านนะฮะอันนี้เป็นลายไม้ผมว่าน่าจะเข้าคลาสสิกดูก็เข้ากับตัวรถนะฮะก็เลยใส่ไว้ใช้นะครับกุญแจเป็นรีโมทนะครับอันนี้ติดตั้งรีโมทอันนี้เป็น hazard นะครับไฟฉุกเฉินนะฮะสวิตช์ไม่ค่อยอยู่นะครับ นะฮะ คอนโซลสวยนะครับผมสติกเกอร์ลมยางเดิมๆนะครับ นี่ครับเดิมๆทั้งหมดนะฮะร่องน้ำเป็นตัวนี้เป็นสำคัญมากนะฮะถ้าร่องตัวนี้ผุนะครับเวลาน้ำจะเข้ารถทันทีนะครับแล้วก็จะดูไม่สวยถ้าเลือกซื้อรถนะครับต้องดูที่บอดี้ ตัวรางน้ำเนี่ยเป็นสำคัญมากเหมือนกันนะครับนะฮะบอดี้สวยไม่สวยขึ้นอยู่กับพวกนี้ด้วยนะครับนะฮะนี่ครับ อาร์คเดิมๆทั้งหมดนะครับนะบางๆสีบางๆประตูไม่หย่อนนะครับผมนะฮะ แล้วก็จะทรงกระซีนะครับคันนี้ก็สวยนะครับไม่มีผุไม่มีดามอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมซื้อรถเก่าต้องสังเกตดีๆนะครับว่าจะทรงชัสซีเขาดีไหมไม่ใช่ว่าผุแล้วดามนะครับอายุประมาณนี้ก็ไม่สมควรนะครับถ้าอายุเยอะกว่าพวกนี้เป็น10 ปี 20 ปีก็ว่าไปอย่างหนึ่งนะครับผมนะฮะ ยางเป็นยางใหม่ทั้งหมดนะครับเป็นเลนโซ่ไทยนะครับผมนะฮะ ยางใหม่นะครับจะทรงชัสซีดีนะครับซุ้มซอกไม่มีผุนะครับเดิมๆเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ยังเป็นสีเดิมๆของเขาอยู่ นะฮะ ทางด้านท้ายนะครับผมนะฮะ ท้ายนะครับเดิมๆบางๆท่อเสีย ผมมีให้มันท่อคู่อันนี้ท่อออกจริงนะฮะแต่เสียงจะดังหน่อยถ้าไม่ชอบคอมเมนต์มาได้นะครับอยากได้เป็นท่อเดี่ยวก็ได้ ลดเสียงลงก็ใส่พักใหญ่นะครับตัวนี้ก็จะเป็น มีพักเล็กนะครับเป็นท่อออกคู่นะครับอันนี้เดินสดขึ้นสดมานะครับผมนะฮะ แหนบนะฮะก็แหนบเดิมยังเหลืออยู่นะฮะแต่นี้ผมใส่แค่ 3-4 เส้นแหนบบรรทุกเอาออกนะครับนะฮะเพราะว่าโหลดลงมาแล้วมันจะแข็งกระด้างหน่อย เนี่ยพื้นกระบะสวยนะครับผมนะฮะพื้นกระบะนะครับคันนี้ไม่เคยใส่แม็กไลเนอร์ เดิมเขาจะเคยใส่แคลรี่บอยนะครับแคลรี่บอยมาเพราะฉะนั้นรถไถใส่แคลรี่บอยไม่บรรทุกหนักแน่นอนนะครับอาจจะมีเนี่ยเป็นสีเดิมโรงงานเม็ดอาร์คเดิมทั้งหมดนะอาจจะมีรอยสนิมกินบ้างนิดหน่อยนะครับก็เป็นธรรมดานะครับอายุ30กว่าปีนะครับแต่เดิมๆนะฮะอาร์คเดิมๆไม่ได้พ่นในกระบะนะครับจะมีพ่นแค่ ฝาท้ายนะครับผมนะฮะอาจจะมีริ้วรอยขูดขีดก็เลยช่างตอนเก็บสีก็เก็บให้นะครับแต่อาจจะมีริ้วรอยแบบเก็บทั่วไปเฉยๆนะครับ นะฮะอันนี้ก็ไม่ได้ล้างมันเป็นขี้ดินเมื่อวานก็ ใส่รถมานะครับใส่รถไฟฟ้ามาแล้วก็มีอะไรพวกดินติดอยู่กับล้อรถนะครับก็เลยมีฝุ่นมีคราบพวกนี้นะฮะท่อเดินสดนะครับนะฮะ นี่ครับให้ดูนะครับเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับจากก่อนนี้มีพักเล็กนะครับเดินท่อไปนู่นนะครับเดินสวยนะครับอันนี้เดินท่อจากของ BS นะครับ BS ท่อซิ่งนะฮะของขอนแก่นนะครับเดินไปวันนั้นน่าจะประมาณ 6,000 7,000 นะครับ นะฮะที่ทำไปนะครับเป็นออกท่อคู่นะครับ นี่ครับแล้วก็คันนี้ก็เพิ่มเฮดเดอร์นะครับผมใส่เฮดเดอร์มานะครับผมแล้วก็ให้ช่างเดินใหม่เพราะว่าท่อเดิมมันก็จะก้องแก้งเสียงดังค่อนข้างเยอะแล้วก็มันจะอายุ30กว่าปีมันจะมีผุมีปะบ้างก็ ทิ้งเลยนะครับผมนะฮะ ก็เลยเดินสดใหม่ดีกว่าเพราะตัวเองก็ได้ใช้อยู่แล้วก็ถือว่าเป็นการเก็บสภาพให้ลูกค้าด้วยเผื่อท่านใดที่ชอบสภาพนะครับผมคานหน้านะครับเดิมๆโรงงานไม่มีพ่นนะครับจะมีคราบแบตเป็นเรื่องธรรมดานะครับไอแบตมีแน่นอนนะครับไอแบตก็จะมีทั้งด้านหน้าไปด้านหลังถึงฝากระโปรงมีแน่นอนนะครับอาจจะมีสนิมหน่อยนะแต่ยังไม่ผุไม่ทะลุนะครับผมฝากระโปรงเดิมซีลเดิมกันความร้อนเดิมโรงงานนะครับไม่ผุไม่ทะลุนะครับเพจอยู่เดิมทั้งหมดหม้อลมผมเปลี่ยนใหม่หม้อลมเดิมนะฮะลมก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอาจจะมีจุดรั่วก็เลยเปลี่ยนเลยนะครับนะฮะซุ้มซอกได้เดิมทั้งหมดนะครับไม่ได้พ่นมาเดิมๆทั้งสองฝั่งนะฮะเครื่องเป็น NA นะครับแล้วก็มีเฮดเดอร์ผมติดใส่แล้วให้ช่างเดินท่อไปนะครับเป็น4ออก2นะฮะ ก็ไปรวม1ตรงท่อตรงไปนะครับผมนะฮะเป็น power แท้โรงงานใช้งานได้ดีนะครับเครื่องก็สวยๆใสๆแบบนี้แบตดีนะครับหม้อน้ำดีนะฮะเครื่องยนต์ดีไม่มีปัญหาคันนี้เครื่องเดิมๆโรงงานนะครับยังไม่มีเปลี่ยนลูกยังไม่มีโอเวอร์ฮอนนะครับปั๊มยังดีอยู่นะครับผมนะฮะก็เหมาะมากสำหรับท่านใดที่อยากจะเอาไปแบบหาสภาพสวยๆยากนะครับก็มาลองมาดูคันนี้ได้ที่จะเอาไปตกแต่งเพิ่มเติมก็แล้วแต่ท่านนะฮะไม่ชอบล้อนี้ไปใส่ปั๊มใหญ่ไปใส่ปั๊มสวยล้อใหม่หรือว่าจะไปใส่ในเรื่องของเทอร์โบอินเตอร์คันนี้ นะฮะผมว่าซื้อแบบนี้จบแต่ถ้าไปซื้อแบบ เครื่องก็ไม่ดีอะไรก็ไม่ดีมาปั้นกว่าจะทำหมดเยอะนะครับนะฮะเพราะว่าผมทำมารถผมชอบรถเก่านะครับก็เห็นอยู่มันก็พอมองได้อยู่นะครับว่าการทำไปเยอะมากน้อยเท่าไหร่นะครับภาษี69นะครับอาจจะมีรอยกระจกนิดนึงนะครับผมแต่ทัศนวิสัยดีนะครับแล้วก็ฟิล์มนะครับฟิล์มผมติดใหม่ทั้งคันนะครับผมนะฮะกระจกหลังนะฮะเดิมเป็นแคลรี่บอยนะครับผมแคลรี่บอยเขาก็จะมีทางด้านประตูนะครับ ด้านหลังนะฮะที่เปิดนะฮะ ก็ ดูแล้วมันไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าไม่มีโอกาสที่จะใส่แคลรี่บอยแล้วก็เลยเปลี่ยนกระจกอันใหม่นะครับเป็นกระจก แบบ standard ทั่วไปนะครับผมนะฮะมาฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยนะครับนะฮะอาจจะไม่ได้พาลองขับนะครับคันนี้เคยไปแล้วนะครับ นี่ฮะ เผาหัวนะฮะสัญลักษณ์เผาหัวขึ้นก็สตาร์ทได้เลยไมล์คันนี้160,000นะครับเป็นไมล์แท้แน่นอนนะครับเนี่ยสตาร์ทติดง่ายนะครับระบบแอร์ใช้งานได้ดีปกตินะครับ นะฮะ เครื่องเพาะนะครับนะฮะ เครื่องเพาะอาจจะมีเสียงใสๆนิดนึงเพราะว่าเราใส่ header ใส่ท่อนะครับท่อเดิมเขาจะประมาณ2นิ้ว2นิ้วครึ่งนะฮะท่อนี้ก็จะประมาณ3นิ้วนะดูกำลังเครื่องยนต์คันนี้นะครับคันนี้เครื่องยนต์ดีมากนะฮะการวัดเขาจะอยู่ต่ำหน่อย แต่คันนี้ไม่มีไอนะครับบางคันมีไอก็ไม่แปลกรถอายุ30ปีแล้วก็ก้านวัดมันอยู่ต่ำถ้าเป็นรุ่นอื่นก้านวัดจะอยู่ระดับประมาณฝาสูบนะครับแต่อันนี้อยู่เตี้ยมากนะครับนะฮะ เครื่องยนต์ดีเครื่องยนต์เดิมๆนะครับผมนะฮะ ก็จะมีพวกสนิมน็อตนะฮะมันดูไม่สวยนะครับแต่เปลี่ยนไม่ได้นะครับนะฮะเปลี่ยนแล้วมันจะอาจจะไม่ดีเพราะว่าถ้าเราขันเปลี่ยนก็มีอาจฝาขยับได้นะฮะก็ถ้าอยากจะสวยนะครับก็เอาไปชุบ เอาพวกแป๊บต่างๆหรือพวกอะไรปั๊มนะครับชุบซิงค์นะครับจะสวยกว่านี้ดูสวยกว่านี้แล้วก็พวกสายเนี่ยที่เป็นเดิมโรงงานเนี่ย เปลี่ยนเป็นสายสีดำหรือสายผักน่าจะสวยนะครับผมนะฮะอันนี้คือเดิมๆ original เขานะครับ นะฮะ เสียงท่อที่ออกคู่นะครับผมใช้งานได้ปกติเลย นะฮะถ้าชอบสภาพนี้ไม่ต้องไปรอลุ้นไม่ต้องไปรอเก็บปั้นยากนะฮะลองมาดูคันนี้ นี่ครับใช้ท่อคู่นะครับหรืออยากจะให้ผมเดินใหม่เป็นท่อเดียวเสียงเงียบกว่าเดิมก็ได้นะครับราคาไม่บวกเพิ่มนะครับส่วนอยากให้ติดตั้งเทอร์โบให้ ผมสามารถติดตั้งให้ได้นะครับก็บวกตามราคานะฮะก็แล้วแต่เราจะเลือกเกรดดีเกรดไม่ดีนะครับจะมีอินเตอร์ด้วยก็ได้ผมรับทำให้นะครับผมชอบอยู่นะครับฟังเสียงท่อนิดหนึ่งนะฮะอาจจะเสียงดังดังนะฮะบอกว่าดังนะฮะ นี่นะฮะก็จะเป็นเสียงลั่นๆหน่อยนะครับเพราะว่า เขาตีมาพักมันเล็กนะครับเป็นพักเล็กเป็นท่อคู่นะครับอันนี้ออกจริงนะฮะ แต่ไม่ได้เหยียบแรงนะฮะมันจะดังกว่านี้ด้วย นะก็จะประมาณนี้นะครับแต่ไม่มีควันนะครับเพราะว่าคันนี้ไม่ได้จูนปั๊มนะครับปั๊มเดิมๆทำขี่เดิมๆพอขี่ซื้อของนะครับขับเล่นซื้ออะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะท่านใดสนใจคันนี้ก็นะฮะอยู่ที่ราคา 120,000 บาทนะครับ 120,000 บาทได้ไปทั้งหมดนะครับนะฮะล้อยางนะฮะเป็นล้อใหม่ยางใหม่นะครับท่อไม่ชอบท่อนี้อยากได้ท่อเดียวนะฮะพักใหญ่เสียงเงียบกว่านี้ได้ไม่มีบวกนะครับแต่ขอท่อนี้คืนนะครับนะฮะก็เดินให้ใหม่ ให้ BS ท่อซิ่งเดินให้ใหม่เลยสวยๆนะครับนะฮะไม่ชอบไหนก็บอกหรือไม่ชอบเตี้ยแบบนี้ให้ผมยกขึ้นให้ก็อยู่ในราคาเดิมนะครับผมนะฮะ129,000 บาทจัดทรงเดิมนะฮะไม่ชอบเตี้ยแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับฝากไว้ด้วยสนใจ 120,000 บาทนะครับโทรเบอร์ 098 274 4279 0982744279 LINE ID 0944754441 นะครับส่วนนะครับ อยากดูรถนะฮะก็มาดูได้ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับหรือพิมพ์ GPS ว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านก่อนเดินทางมาดูรบกวนนัดก่อนนะครับ ว่ารถยังอยู่ไหมหรือมีสถานะติดจองหรือเปล่าดูได้ที่ไหนอย่างไรนะครับนะฮะบางทีผมก็จะประมาณนี้บางทีอาจจะขี่ไปเที่ยวบ้างบางทีอาจจะขี่กลับมาบ้านซื้อของกลับมาบ้านเข้าร้านบ้างนะครับก็ประมาณนี้นะฮะระบบแอร์ทุกอย่างปกติหมดได้ power โรงงานแท้ๆนะครับไม่ใช่ power ติดตั้งนะฮะ เกจวัดทุกอย่างก็ใช้ได้มี นะฮะนี่ครับ วัดรอบอาจจะดิ้นดิ้นนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับแอร์ใช้งานได้ปกตินะฮะไม่มีปัญหานะครับแอร์เย็นปกติไปดูคอมก่อนนะครับผมนะฮะอันนี้ก็คอมใช้งานได้ปกติ นะฮะ ระบบไดชาร์จปกติทั้งหมดนะฮะคอมจับปกตินะครับทำงานปกตินะครับ อ่ะประมาณนี้นะฮะสนใจนี่ครับเห็นไหมครับด้านหลังอย่างสวยนะครับกันความร้อนปกติถ้าเป็นรถอายุประมาณนี้จะไม่อยู่สภาพนี้ส่วนมากผมจะเห็นแบบลุยๆแบบนี้แล้วก็ฉีกขาดหายไปเลยก็มีนะครับแต่คันนี้บอกเลยว่าสวยหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับนะฮะฝากไว้ด้วยสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0982744279 0982744279 LINE ID 0944754441 นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ